ย้อนปมฝังใจ เอ้ชุติมา เคยโดนอดีตแฟน ฟรองศุภกิจ ไล่ลงรถต้องตามหาสามชั่วโมง จากกรณี ฟรองศุภกิจ อายุ ยี่สิบห้า ปี นักแสดงอดีตดาราหนุ่มวัยรุ่น ยี่สิบห้า ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับ เอ้ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ ล่าสุด วันที่ สาม กรกฎาคม หกสิบหก เอ้ชุติมา และฟรองศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ ได้มาออกรายการโหนกระแสหลังแฟนเด็กออกมาแฉ เอ้ชุติมา ใช้ชื่อซื้อบ้านรถไม่ยอมจ่าย จนโดนยึดติดแบล็คลิสต์และสวนกันเดือดกลางรายการกลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล ทั้งนี้ครั้งหนึ่ง เอ้ชุติมา เคยได้ควงดีดแฟนหนุ่ม ฟรองศุภกิจ ออกมาเปิดใจในรายการ สือ สิงกระทิงแซบ เรื่องราวความรักต่างวัย สามสิบเอ็ด ปีพิสูจน์รักแท้เกือบ ห้า ปีที่หลายคนมองว่าไม่รอด ซึ่งทางฟรองเคยเผยถึงเรื่องเกือบถอดใจไม่ไปต่อ เพราะถูกมองว่าเป็นแมงดาเกาะผู้หญิง นอกจากนี้ฟรองยังเล่าอีกว่าเอชอบบ่นๆตั้งแต่ขึ้นรถขับรถออกจากคอนโดไปทำงานซึ่งทางเอเผยว่าพูดจาทะเลาะกันเขาก็ไล่เราลงรถตอนตีหนึ่งฝนตกเดินลงไปแบบใน เอ็ม วี เลยสุดท้าย เขาก็มาตามหาเราสามชั่วโมง แต่เอแอบกลับไปที่คอนโดตั้งนานแล้ว ให้ฟรองตามหาไป